อ๊อด โฟร์เอส ยอมรับครับว่าภรรยาและลูกทำร้ายแฟนคลับจริง จากกรณีที่มีแฟนคลับของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนหนึ่งได้เข้ามาร้องขอความเป็นธรรมจากทางเพจสายไหมว่าถูกภรรยาและลูกของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และคดีก็ยังไม่มีความคืบหน้า ล่าสุดครับอ๊อด โฟร์เอส ได้ออกมายอมรับในเรื่องนี้แล้วนะครับว่าเป็นความจริง โดยเขาได้ชี้แจงดังนี้ครับ อ๊อด โฟร์เอส ได้บอกเอาไว้ครับว่าตนเองนั้นเป็นคนที่แคร์แฟนคลับมากครับ แต่แฟนคลับคนนี้มักจะมีพฤติกรรมที่แปลกๆ บางทีก็ชอบโทรมาโวยวาย หรือตอนแสดงก็มักจะขึ้นเวทีในช่วงท้ายๆ ตอนใกล้จะจบ เวลาคล้องเมื่อไหร่ก็ไม่เหมือนคนอื่นครับ คือจะชอบโอบเอว หรือหยิกและจี้ตรงจุดที่ตนเองนั้นมีซีสต์อยู่ ซึ่งมันเจ็บนะครับ ประกอบกับตนเองนั้นเป็นคนที่บ้าจี้เลยร้องโอ๊ยออกมา พอลูกชายเห็นเข้าเลยบอกให้แฟนคลับคนนี้ลงจากเวทีไป พอลงจากเวที เธอก็เอาโทรศัพท์มือถือนั้นปาใส่ภรรยาของตนเอง ลูกชายเห็นเข้าเลยโมโห จึงได้ลงไม้ลงมือชกเข้าให้ครับ ทางด้านของลูกชายอ๊อด โฟร์เอส ก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่า ใครที่มาทำร้ายแม่ผม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมก็ต้องปกป้องแม่ผม พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าคนที่เป็นแฟนคลับควรที่จะมีลิมิตหรือว่าขอบเขตกับศิลปินบ้าง ส่วนเรื่องของคดีความทางด้านของตำรวจสภ.พนมทวน ยืนยันครับว่าได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยแล้วนะครับ ซึ่งผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพแล้วก็จะรับผิดชอบ ส่วนความผิดนั้นเป็นความผิดลหุโทษไม่ต้องขึ้นศาลครับ ในขณะที่ภรรยาของอ๊อด โฟร์เอส ที่โดนมือถือปาใส่นั้น ก็ไม่ได้เข้าไปแจ้งความแต่อย่างใด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนคลับกับศิลปิน แล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง